สวัสดีพี่น้องทุกๆคนพี่น้องจ๋า 1 ปีเวียนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เทศกาลกินไข่เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ลูกชายลูกสาวก็เข้าโบสถ์พี่น้องจ๋า ไปทำพิธีเนาะจ้าเนาะ ก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องจ๋า กินไข่นี่ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า มีไข่ ต้องมีไข่ แล้วก็มีวาซาบิ แล้วก็มีขนมปังพี่น้องจ๋า แล้วก็เป็นประเภทหมูพี่น้องจ๋า หมูหรือเนื้อที่อบรมควันพี่น้องจ๋า การเฮ็ดไข่ของต่างประเทศก็คือแอนก็สิเอาเปลือกหัวหอมพี่น้องจ๋ามาต้ม แล้วเปลือกไข่ก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้พี่น้องจ๋า ปีนี้แอนก็บ่ได้เฮ็ดอะไรพิเศษสเปเชียล ก็คือแค่เอาไข่ลงไปต้มกับใบ เอ้ย เปลือกหัวหอมพี่น้องจ๋า ส่ำนี้ล่ะจ้า บ่มีอารมณ์ที่จะแบบเอาใบไม้มาทาบอิหยังเลยจ้า ปีนี้ง่ายที่สุดเลยพี่น้องจ๋า เนื่องจากแบบเมื่อย ร่างกายบ่พร้อมพี่น้องจ๋า เนื่องจากแอนมีอาการปวดหลัง ปวดก้านคอ ปวดไหล่พี่น้องจ๋า กะทานผลไม้ช่วงนี้ ลูกไหนอร่อยมากเลยพี่น้องช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนที่จะย่าจะมาพี่น้องจ๋า ประมาณเที่ยงแอนกะ โอ้ย จัดก่อนเลยจ้า ผัดหมูใส่หัวหอม แล้วก็ไข่ดาวสองฟองไข่พี่น้องจ๋า เพราะแอนคิดว่าจั่งใดแอนก็กินบ่อยู่ท้องอยู่แล้วจ้า เพราะว่ามันก็จะมีไข่เป็นอาหารที่แบบมันแห้งอะพี่น้อง มันบ่แบบ ก็เป็นสไตล์เพิ่น เพิ่นก็แซ่บสไตล์เพิ่นเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสำหรับเฮานี่ก็คือแบบเป็นไปได้หาแนวรองท้องไว้ก่อนพี่น้องจ๋า มันก็จะบ่มีอะไรมากมาย ก็จะมีแบบขนมปังพี่น้องจ๋า มีไข่ แล้วก็มีแบบเนื้อที่แบบเป็นเนื้อหมู หรือว่าเป็นส่วนใดของหมูก็แล้วแต่พี่น้องจ๋า เพิ่นสิเอาไปอบรมควันแล้ว เพิ่นก็สิเอาแบบ เอามาต้มเป็นน้ำซุปอิหยังจั่งซี้แหมจ้า ถ้าได้น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดจิ้มจักหน่อยนี่ ก็สิแซ่บพี่น้องจ๋า คือปีนี้อะแอนบ่ได้เฮ็ดทั้งขนมหวานและบ่ได้เฮ็ดอาหารแบบเพิ่มเติมเลยจ้า ก็คือแบบกินแบบสไตล์ของเพิ่นเรียบร้อยเต็มที่ไปเลย เพราะว่าแฟนบอกว่าเธอบ่ต้องเฮ็ดดอก เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดกินหลายอยู่แล้ว ก็อยู่นี่ก็กินบ่หมดพี่น้อง ส่ำนี้ก็กินบ่หมดจ้า ไหนสิปู่ ไหนสิย่า จั่งซี้เฮ็ดไข่ แล้วก็มีขนมปังแบบจั่งซี้พี่น้องจ๋า เนี่ย เขากินคู่กันส่ำนี้พี่น้อง มันสำหรับเฮามันก็บ่แม่นแนวเนาะ แต่ว่าก็กินได้จ้า ปีละเทื่อ กินเทศกาลไปตามมารยาทพี่น้องจ๋า จ้า นี่ ไอ้แก้มยุ้ยลาวกำลังปอกเปลือกวาซาบิ แล้วก็จะไปขูดพี่น้องจ๋า มีอยู่ส่ำนี้ แห้งอีหลีพี่น้องจ๋า ก็จะมีซุปหั้นล่ะ ซุปก็รสชาติก็ได้แต่เป็นซุปนั่นล่ะ ก็แซ่บสไตล์เพิ่นละเนาะจ้าเนาะ รสชาติของเพิ่น นี่จ้า ขูดออกมาแล้ว โอ้ย กลิ่นนี่ตำดังหึ่นๆ เหมือนตัวพี่น้องจ๋า นี่จ้า ก็จะมีขนมปัง เนี่ยจ้า หั่นออกมาแล้วก็เป็นตาแซ่บพี่น้องจ๋า นี่ตัวชิ้นแดงๆจั่งซี้แซ่บพี่น้องจ๋า เอ้ย ถ้าข้อยได้นั่นนะ น้ำจิ้มเนาะ คือสิแซ่บเนี่ยจ้า ประมาณนี้พี่น้องจ๋า เนี่ย ไข่กับแป้งเนาะจ้าเนาะ ย่าเพิ่นเอาไปผสมตีแล้วเพิ่นก็ตีลงในหม้อน้ำซุป ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ปอกไข่ เอาลงไปในซุป บ่มีคนกินดอก แต่ว่าสไตล์แอนต้องกินจั่งซี้ ข้อยกินแบบมันแห้งอีหลีพี่น้องเนี่ย แล้วแอนก็เลยทดลองเอาวาซาบิน่ะมาใส่ มันก็เผ็ดได้การอยู่ ก็ส่ำนี้อะจ้ะ มีสลงสลัดขนมปัง มันแห้งพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ ก็ตบท้ายด้วยแบบนี้ ก็คือเฮ็ดดำๆ นี่ก็คือเฮ็ดจากเมล็ดดอกป๊อปปี้พี่น้องจ๋า เพิ่นก็เอามาเฮ็ดขนมหวาน ก็เป็นรสชาติหวาน ก็ถือว่าแซ่บ เป็นของหวานที่ตบท้ายด้วยจ้ะ ผ่านไป 1 ปี เวียนมาบรรจบเทศกาลกินไข่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ